แต่ว่าตามสไตล์ vivo สิ่งที่เราได้มาคืออะไรพี่ รูปภาพที่ออกมา
Skin tone เหรอ
Skin tone สวยครับ
อืม
อืม
หวานเจี๊ยบ
ถ่าย
ใช่
ถ่ายคนดีใช่ไหม
อ่า
ดีมาก
ลูกเล่นเยอะ
ใช่
ดีนะ เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรที่บ้านก็ซื้อ vivo วี ยี่สิบสาม อี ไป เพราะว่าลูกเล่นเขาเยอะ เพราะว่าพี่มีลูกสองคน อะไรไปต่อครับ
แต่ vivo เนี่ยถ่ายมาแล้วมันจะหวาน
อ่า
oppo เนี่ยถ่ายมาแล้วจะคมจะสดใส
เค็มปะ
อ่า
ก็ก็ได้อยู่ เอ้า
เออ
อะไรวะ
ผู้ชายเนาะส่วนมากก็ใช้OnePlus เขาไม่ค่อยมาซีซีเรียสกล้องหน้าอะไรเงี้ยเยอะ
อืม แต่คือให้มาก็ดีกว่าปะวะ
ก็ดีก็แต่เขาไปพัฒนาอย่างอื่นไงเนี่ยกูแก้ให้
เออ เอาไปช่วยซะงั้น
ก็พัฒนา ROM ออกซิเจนอะไรพวกนี้
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์
เฮ้ย จริงแล้ว OnePlus Nord ซี อี เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่วางขายในประเทศไทยนะ
อืม
OnePlus ตอนนี้แบบวางขายน้อยมาก
ใช่
OnePlus
ขายหมดไงขายหมด
ไม่ไม่เอาเข้ามา ไม่รู้เป็นอะไร
เอาเหรอ
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับ
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้โห
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
หาย
เอาอย่ามาแล้วดีกว่า
ตรวจแล้ว
<laughs> หมดแล้วเหรอ
นะ
ตรวจยันขี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้เรามาคุยกันเรื่องมือถือที่เน้นกล้อง
ครับ
ครับ มือถือเน้นกล้องใช่ไหม
ใช่
กล้องที่ดีต้องเป็นยังไงพี่ เอวต้องแบบพลิ้วนะสวดทรงต้องได้
อะไรวะ
อ่าไม่เล่นด้วยอ่าขอบคุณมากครับท่านผู้ชมอ่ายังไงต่อคุณผู้ชม
คืออะไรวะ อันนี้คืองบไม่เกินหมื่นห้าหรือบางตัวจะเกินแต่ที่คัดมาเนี่ยคือสุดของแต่ละอัน
อ่า ครับ
บางอันก็เน้นกล้องหน้าดีบางอัน
อ่า
อ่า
ก็กล้องหลังดีก็เดี๋ยวดูพี่นิวเขาพูดรายละเอียดแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ตั้มไปก่อนสวัสดีครับ
เอาสวัสดี
เอา
รุ่นแรกของเรานะครับก็คือ vivo วี ยี่สิบสาม อี
อ่า
อ่าเฮ้ยรุ่นนี้พี่แพมเขาชำนาญพี่ให้เขาคุยดี
ราคา
เออเพิ่งรีวิวเอง
กว่า เออ เป็นไงพี่ดีปะ
กูยังไม่เคยจับเลยราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับผม
ครับ
อ่ะจากประสบการณ์ต้องกับพี่นิว
เอาภาพนิ่งก่อนไหมพี่ อ่ะภาพนิ่งตัวนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่า ภาพนิ่งตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับคล้ายๆกับ
อืม
เฮ้ยใช้ได้ไม่เอาต้องเอาดีดิ
ตัว โอ้ดีมากเลยครับผม
เอา <laughs> เหี้ยอะไรวะมีการเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งด้วยนะ
เออ
<laughs> ดีครับ ลูกเล่นเยอะดีครับ ตรงนี้ชอบครับ
อ่า
เป็นตามสไตล์ของ vivo อยู่แล้ว เขาก็จะไม่ทิ้งฟังก์ชันลูกเล่น beauty พวกแบบคนถ่ายคนเน้นถ่ายคนเป็นหลักครับ
คือ วี ยี่สิบสาม อี เนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าปีนี้คือปีของ วี ยี่สิบ แล้วก็ วี ยี่สิบเอ็ด
อ่า
ปีหน้าเนี่ย
อ่า
ตัวรุ่นพี่เขาถึงจะออกแต่ว่า
ครับ
อืม
ครั้งนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่รุ่นน้องเนี่ยออกก่อน
ครับ
อ่า
เลขของ vivo เนี่ยเขาจะรันเป็น สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เลขเลขคี่หมดเลย
อ่ะแล้วแล้วปีหน้าเนี่ยถึงจะเป็นยี่อ่า วี ยี่สิบสามแต่
ครับ
ยี่สิบสาม อี เนี่ยเป็นรุ่นน้องที่ออกมาก่อน
ออกมาก่อน
เออ
อ่า กล้องหลังตัวนี้นะครับให้มาเป็น ห้าสิบ ล้าน
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ Ultra Wide น่าจะ แปด ล้านตัวหนึ่ง แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้าน
ครับ
ซึ่งเท่าที่ผมกับพี่นิวไปลองเล่นมา
อืม
กล้องหลักสวย ใช้งานดีเลย
ใช่ ดีเลย
โหมด Portrait หรืออะไรเงี้ยสวยตามสไตล์
ครับ
vivo อยู่แล้ว แต่ว่าเลนส์ macro ที่ให้มาก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ก็ไม่ได้เด่นเหมือนกับพวก
ใส่มา ฮะ อืม
Samsung เขา
ใช่
สู้ไม่ได้หรอก
แต่ว่าตามสไตล์ vivo สิ่งที่เราได้มาคืออะไรพี่ รูปภาพที่ออกมา
skin tone เหรอ
Skin tone สวยครับ
อืมหวาน
อืม
ถ่าย
เจี๊ยบ
ใช่
ถ่ายคนดีใช่ไหม
อ่า
ดีมาก
ลูกเล่นเยอะ
ใช่
ดีนะเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรที่บ้านก็ซื้อ vivo วี ยี่สิบสาม อี ไปเพราะว่าลูกเล่นเขาเยอะเพราะว่าพี่มีลูกสองคนอะไรไปต่อครับ
กล้องหน้าภาพนิ่งเป็นไงบ้างพี่ดีไหมครับ
ก็ดีครับ ดีในระดับตอนนี้นะ ที่ว่ามันต้นทุนชิปเชิปอะไรมันสูงอะเนาะอืม
อ่า อ๋อแต่ว่าผมเนี่ยกลับมีความรู้สึกว่าถ้าเราเทียบกับ สี่สิบสี่ ล้านของ vivo ตัวอื่นที่เป็นพวก
ครับ
วี ยี่สิบ
อืม
หรือว่า วี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมว่าตัวนี้ drop ลงกว่าหน่อย
อ่า
ในราคาที่เท่ากันเลยกับ วี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตัวนี้ drop ลงมาประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับ แม้ว่าความละเอียดจะเท่ากัน แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์หรือว่าตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการประมวลผลภาพเนี่ย ไม่ดีเท่ากับรุ่นพี่
ครับ
แต่ว่าด้วยปัจจุบันเหมือนที่พี่นิวเล่าคือชิปมันแพง
ใช่
รุ่นพี่เขานี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะ หาซื้อยากแล้วนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เลยแบบเออดูมีความแบบใกล้เคียงกับรุ่นพี่เขา
ครับ
แล้วก็โหมดที่รุ่นพี่เขามีอย่างเช่นพวก Beauty การทำหน้าชัดหลังเบลอโหมด Portrait ที่แบบมีมาให้เยอะกว่าพวกแอปที่เราโหลดมาแบบโหเยอะมากนะครับ
เยอะมาก
ก็ใช้ไปได้ใช่
ก็คือลูกเล่นเยอะ
เยอะ
ครับ
จะเล่นมุกอะไรอีกหรือเปล่า
สำหรับรุ่นต่อไปครับคุณผู้ชมนั่นคือ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี
อืม
ใช่
ราคาอยู่ที่
หนึ่งหมื่นกว่ากว่าหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งหมื่นสามพัน
อ่า
อันนี้มันออกมาก่อนนี่
ออกมาก่อนครับ
กล้องดีอยู่ใช่ไหม
คือมันเป็นตัวที่
ดีเลยแหละ
position สูงกว่าตัวตะกี้
ก็คือมันเอาตัวท็อป
ใช่
อันนี้คือเหมือนตัวท็อป
top สุดของ class mid range อ่ะเออ
อ่า ท็อปอ่า
อ่า
จำได้ว่าสิ่งที่มันดีกว่า วี ยี่สิบสาม อี เนี่ยก็คือเรื่องของพวกสเปคอย่างเช่นกล้อง
ครับ
ที่มีกันสั่นมาให้ทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม
ใช่
เรื่องของหน้าจอที่ดีกว่า
อืม
แล้วก็เรื่องของ position ของตัวมันเนี่ยที่มันสูงกว่า
ครับ
มันคือ top สุดของ mid range ของ vivo แล้วก็ขายดีมากๆจนถึงขั้นที่ว่าแบบลงคลิปไปอ่ะพี่ แกะกล่องก็ดีรีวิวก็ดี
จะล้านแล้ว
ล้านวิวหมดเลย
อืม
เอาเหรอล้านแล้วเหรอ
คุ้มนะครับ มันคุ้มด้วยในตอนที่ผมพูดเนี่ยผมจำได้เลยว่าโหแบบ vivo เนี่ยแทบจะไม่ได้ทำสเปคที่มันคุ้มค่าแบบนี้ออกมาเลยนะ
ใช่
นานๆนานๆทีถึงจะเจอ
รู้แต่กล้องโหดจริง กล้องหน้า auto focus ด้วยโฟกัส
ใช่
ใช่
ตา โฟร์ เค
อืม
ซึ่งปกติไม่ให้มาเนาะแต่รุ่นนี้ให้มานะครับ
เป็นครั้งแรกของโลกที่กล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้านมี โอ ไอ เอส แล้วก็มี Auto Focus
ใช่ ใช่
ใช่
มีระบบที่เหมือนกับกล้อง Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ตัวละแสนกว่าบาทที่เราใช้อยู่เนี่ยครับก็คือ
อืม
Eye Auto Focus ให้มาด้วย
อืม
ก็คือจับตา
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ
ใช่
เป็นฟีเจอร์ที่เขาให้มาเฉพาะในซีรีส์
อืม
V ของ vivo เท่านั้น
ครับ
ก็คือถ้าเน้นกล้องตัวนี้คือสุด เพราะว่าตอนที่เราแนะนำมือถืออ่ะ พี่ก็เลือกตัวนี้
อืม
ใช่
ถ้าในงบไม่เกินหมื่นห้า
แต่ไม่รู้ตอนนี้จะหาซื้อได้ไหม
หาซื้อยากครับ เขาเลยทำ
ใช่
วี ยี่สิบสาม อี ออกมาไง
อ่า
ออกมาขายไปก่อน
<laughs> คือมันหาของยากมากนะครับ แต่พอหาได้นะ ไม่ถึงกับว่าโหพลิกแผ่นดินหา แต่ว่าหายากอาจจะต้องรอนานเนี่ย ต้องเอามาจากศูนย์ใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
งานวิดีโอตัวนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็ถือว่าดีครับ
อืม
ถือว่าดีมากนะผมว่า ถ้าเทียบกับ vivo อ่ะ
ดีใช้ได้เลยครับ
กล้องหน้าเนี่ยผมจำได้ว่ามันถ่าย โฟร์เคได้
โฟร์เคได้ โฟร์เคสามสิบโฟกัส
ใช่โฟร์เคสามสิบ
auto focus อีกคือถ้าถ้าจะมีกล้องนี้คุณต้องซื้อราคาแบบ
อืม
สี่ห้าหมื่นไปเลย
อืม
อืม
iPhone สิบสาม Pro Max ยังไม่มีกล้องหน้า auto นะ
อืม
ยังไม่มีกล้องหน้าแบบกันสั่นเป็น โอ ไอ เอส ขนาดนี้
อืม
อืม
Samsung Galaxy ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย
ถึงจะเริ่มมีแบบนี้
สี่หมื่น เนี่ยมี auto focus
ครับ
แล้วก็เลนส์ก็ไม่ได้กว้างเท่า วี ยี่สิบเอ็ด ด้วยมั้ง แต่ว่ามันคนละราคาเนาะ
อืมก็ตามสไตล์
ครับ
vivo ครับ ซึ่งเน้น
ยัดกล้องหน้าให้เยอะมาก
เน้นเรื่องของความ beauty คือคุณภาพ
อืม
โฟร์ เค ที่ให้มาเนี่ยมันจะไม่เหมือน โฟร์ เค Samsung ไม่เหมือน โฟร์ เค ของพวก iPhone
อืม
พวกนั้นเนี่ยมันจะเน้นแบบโหไปทำต่อได้เป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไร
เออ สุดยอด
อันเนี้ยจะเน้นแบบลง TikTok ลง Instagram
ถ่ายลงเลย อย่าไปแต่งเยอะ
ใช่
เดี๋ยวมันแตก
ใช่ เพราะมันแต่งมาให้แล้ว
อืม
อ่า
ใช่
ตามสไตล์เขานะครับ
ตัวต่อไปก็คือ Realme จี ที Neo สอง
ครับผม
ครับ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทำไม Realme มันเน้นสเปคเล่นเกมไม่ใช่เหรอครับ ตอนนี้มันกล้องดีแค่ไหนฮะ
กล้องมันคล้ายๆตัว
จี ที Master
Master Edition เลยใช่ถือว่าถ่ายดีครับ
คือคือ Realme เนี่ยจะมีตัวเล่นเกมก็คือ จี ที
ครับ
อืม
กับตัวที่เน้นถ่ายรูปเรียกว่า จี ที Master
อืม
ใช่
ตัวเนี้ยทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์เนี่ยเหมือนกันเลย
อืม
จริงปะ
จริงเหมือนกันแบบเหมือนกันแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนกัน
ก็คือแยกไม่ออกถ้าถ่ายคู่กันมา
อ่า <laughs> จริงๆจะเรียกว่าแยกไม่ออกก็ได้นะ ตัวนี้มันเป็นมือถือเน้นเล่นเกมที่สามารถถ่ายรูปได้สวย ถ่ายรูปได้สนุก
ใช่
แล้วก็ในฝั่งของการถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีโหมดโหมดหนึ่งที่เรียกว่า Street Shot อ่า
อ่า
มีโหมด Street มาให้
อืม
ใช่
เราสามารถไปเดินตามท้องถนนแล้วเราอยากจะได้ snapshot ที่มันคล้ายๆกับกล้อง Viewfinder
ใช่
อืม
พวกที่เป็นแบบพวก
เขาจับมือกับโกดักเนี่ยครับอืม
อ่าประมาณนั้น ประมาณนั้น
จับกันตอนไหนอ่ะ
จับกันตะกี้เลยเอ้าเขาล้างมือหรือยังเนี่ย
เอาเหรอ ระวังนะจับ
ก็นั่นแหละ นั่นแหละ เขาก็แบบมีความรู้สึกที่แบบว่าใกล้เคียงกับตัว จี ที Master
สุดยอด
ครับ
แต่ว่าได้ในเรื่องของการเล่นเกมด้วย
อืม
อะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบชอบถ่ายรูปคู่กับการเล่นเกม
ครับ
จี ที Neo สอง ก็จะเหมาะ
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทั่วไป
งานวิดีโอเป็นไงบ้างพี่ตัวนี้ดีไหมครับ
กล้องหน้าอยู่
กล้องหน้า Full เอช ดี สามสิบ อยู่แล้ว Realme
อืมได้เท่านั้นเลย
อ่า
กล้องหลังอะโอเค
โฟร์ เคน่าจะเป็นโฟร์
โอเค
เค หกสิบ ด้วย
ใช่
เท่าที่ผมไปลองเล่นมานะครับ กล้องหน้ามันก็มันก็กลางๆอ่ะพี่ ใน rate ราคา หมื่นสามพัน เราด่ามันเยอะไม่ได้ แต่ถ้าเทียบกับ Samsung แน่นอนว่าแพ้ในงานวิดีโอนะ งานวิดีโอแพ้ Samsung แพ้หลายๆตัว
แต่ว่าใน rate หมื่นสามนี่ซัมซุงยังไม่ได้ โฟร์ เค หกสิบเลยนะ
จริงเหรอพี่
ใช่ไหม
อืมได้ โฟร์ เค สามสิบ
จริงเหรอ
ใช่อันนี้อัดได้สูงเลยนะเนี่ย
แต่ แล้วอัดได้สูงมากไหมซัมซุงอัดได้ทุกเลนส์
เฮ้ย อ่ะ รุ่นถัดไปพี่
รุ่นต่อไปเราจะพูดชื่อแล้วเราก็จะไปกันเองนั่นคือ Realme จี ที Master Edition อ่าโอเคเป็นรุ่นถัดไปเพราะมึงบอกว่าเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
แต่ว่าอัดอัดได้อัดไม่ได้ โฟร์ เค หกสิบ
ครับ อ่านได้แค่โฟร์เค
ใช่เพราะว่า
สามสิบ
เพราะ ซี พี ยู เขาจะด้อยกว่าเป็นเจ็ดเจ็ดแปด
ซีพียูเขาเป็น เจ็ดเจ็ดแปด อันเนี้ย
ใช่
จริงๆจริงๆมันใช้ ซี พี ยู คนละตัวมันก็น่าจะมีความแตกต่างเรื่องรูปภาพนะ แต่นี่ทำไมมันจูนมาเหมือนกันเลยเนาะ
ไม่รู้ คือสำหรับผมกับพี่นิวที่เล่นมาเรารู้สึกว่ามันมันเหมือนกันเลยอ่ะ
มันไม่หนีห่างกันเยอะอะ
มันอาจจะเหมือน มันอาจจะต่างกันก็ได้
นิดเดียว
เออ
เพียงแต่ว่าเราอ่ะตอนที่ได้มาไม่ได้มาพร้อมกัน
ใช่
คือได้มาคนละวันกันคนละเดือนกัน แล้วรู้สึกว่าเออมันก็เหมือนเหมือนกันนี่หว่า
ใช่ ได้ทีละคนเนาะ
เอ้ย
กูจะเล่นมุกเหี้ยอะไรวะ
แต่ว่าสิ่งที่แต่สิ่งที่ Realme จี ที Master ให้ได้เยอะกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์
ใช่
ดีไซน์มันจะออกแนวแบบว่าพวก
กระเป๋าเดินทาง
เออ เป็นดูแบบดีไซน์แบบ
อ่า
luxury กว่า ไม่ได้เน้นเล่นเกม
ใช่ครับ
คือบางคนเขาไม่ได้ชอบมือถือที่แบบดีไซน์มันจะเหมือนมือถือเล่นเกมอะ
ครับ
รู้สึกมันแบบไอ้เหี้ยมันไม่ได้ดู look casual ไม่ได้ดู look แบบเป็นดีไซเนอร์อะไรเงี้ยแต่
อืม
จี ที Master มันดูแบบนั้นประมาณนั้นครับ
ตัวต่อไปครับดีที่สุดในบรรดาที่เรายกตัวอย่างมา นั่นคือ <laughs> Samsung Galaxy เอห้าสอง
อ่าพี่แฟบ
เอส
พี่แฟบได้พูดแล้ว
ห้า จี
แม่งเลียจนเปียกอะ
อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะลูกเล่นไม่เยอะ
<laughs> ครับ
โหมดก็น้อยแต่ถ่ายมาสวยก็คือธรรมดาฮะน้องๆ
อ่า เฮ้ย
เอา
ธรรมดาครับน้องๆด้วย
Ultra Wide ก็กว้างสุดใน rate ราคานี้ แล้วก็เป็น
อ่า
Ultra Wide Gen ใหม่ สิบสอง ล้าน กว้างสุดดีสุด Optimize มาดีสุดแต่ว่าซีนที่ช่วยในความฉลาดอะซัมซุงจะช้ากว่าคนอื่น
อ่า
เป็นประจำ
เหมือนคิดนานกว่า
เป็นทุกครั้ง
เหมือนคิดนานกว่า
มันจะคิดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะขนาดไม่ขึ้นยังถ่ายสวยกว่าเลย
อ่า คิดนาน
เฮ้ย
อย่าให้เขาขึ้นคือพวกโหมดอะไรพวกเนี้ยมัน
เป็นคน
อ่า
สู้แบรนด์ vivo แบรนด์อื่นไม่ได้เลยแต่ด้วยวิศวกรเขาคิดมาแล้วฮะ
อ่า ครับ
ว่าถ่ายออกมามันมันจะประมวลผลยังไงออกมาก็ถือว่าเป็นมือถือรุ่นหนึ่งที่ถ้าคุณเอาไปถ่ายวิว
อ่า ก็เจอเมื่อยแขนหน่อย
ทำไม
รอซีนมันคำนวณอยู่
ไม่ก็ไม่ต้องให้มันคำนวณถ่ายธรรมดาก็กินแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องยอมรับเลยว่าไอ้พวกที่เราเอามาตะเกีย โฟร์ เค หกสิบ โฟร์ เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ อะไรเงี้ยถ้าวัดกันตัวเนื้อไฟล์เพียวๆ
ครับ
การ auto focus การเก็บเสียง การต่ออุปกรณ์เสริม ตัวนี้แดกหมด
อืม
อืม
สายแบบสายวิดีโออ่ะ คุณจะไลฟ์ขายของ
ได้หมด
คุณจะถ่าย
ใช่
TikTok คุณจะถ่าย YouTube ได้หมด ไว้ใจได้
แล้วผมบอกเสริมนิดนึงวิดีโอ โฟร์ เค ถ้ากลับไปดูรีวิวที่ผมทำไว้ผมเทียบกับ เอส ยี่สิบ Ultra ผมแทบเคลี้ยง
อืม
เคว้งอะไร
เคลี้ยง เอส ยี่สิบ Ultra
อ๋อ
คือ Ultra Wide มันโหดจนกระทั่งแบบถ่ายแสงน้อยเทียบกัน โฟร์ เค อะชัดกว่า
อืม
ครับ
สีออกมาคือดีกว่า
อ่าซีนมาดี
แล้ว เลนส์ ultra wide มันเป็นแบบ fix focus ไง มันไม่ต้องมาเวียนหัวเหมือนในที่แบบ Ultra ที่แบบบางทีมัน detect นู่น detect นี่
อืม
อืม
เซนเซอร์ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์จนถึงแบบเหมือนกับพวก หกสิบสี่ ล้านอ่ะพี่ เวลาเราเข้าใกล้อะไรมากๆก็เข้าใกล้ไม่ได้
อ่า มันก็ไม่ร้อนนะ
อืมมันใช้แบบชิวๆ
เออ
ใช่
ใช่
อืมกล้องหน้าก็ โฟร์ เค กล้องหลังก็ โฟร์ เค ทุกเลนเอาง่ายๆ
ตัวถัดไปครับ
Xiaomi สิบเอ็ด ที
อืม
ราคาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ได้ดีแค่กล้องแต่สเปคแม่งแบบจัดเต็มสุดกราฟ แต่มันก็มีข้อพิจารณานะแบบบั๊กนู่นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซอฟต์แวร์
อ่าแบตเตอรี่ที่แบบว่าใช้
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีลดมา เก้าสิบ บางทีแม่งหวบไปอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
มันก็แบบมีอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆจุกจิกจุกจิกอ่ะ
ตอนที่มันออกมามันมี สิบเอ็ด ที กับ สิบเอ็ด ที Pro
ครับ
อืม
สิบเอ็ด ที เนี่ยผมได้เอากลับไปเล่นด้วย แล้วก็กล้องมาเนี่ย
อืม
ตอนที่ผมรีวิวนะพี่ character กล้องคือสีมันสวย
อ่า
สีมันสด แต่หลังจากนั้นเดือนหนึ่งเนี่ย อัปเดตใหม่ สีแม่งจืดลง
เหรอ
อ๋อ
เออ ก็มีคนมาคอมเมนต์บอก เฮ้ยพี่ทำไมผมซื้อมาแล้วสีมันจืดลงวะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกเนี่ย เดือนแรกเนี่ยสีสด เดือนถัดมาอัปเดตปุ๊บ สีไม่สดละ มันมันอารมณ์แบบว่าแบบไอตอนเดือนแรกๆอ่ะ
เออ
มันเหมือนแบบช่วยแต่งเยอะ พอตอนหลังๆมาเนี่ย
อ๋อ
อาจจะแบบวิศวกรเขาบอก
ลด
เฮ้ย งั้นคุณไปแต่งเองดีกว่า อ่า เหมือนกับคล้ายๆกับตัวรุ่นพี่เขาอ่ะ
อืม
คือ character มันอ่ะ มันเหมือนกับตอนแรกนะพี่ มันเหมือนกับพวกมี่สิบ ถ้าเรายังจำกันได้ มี่สิบ มี่เก้า ที่แต่งภาพสีโฉดฉาดอ่ะ
อืม
อืม contrast เยอะ
แต่พอเป็นมี่สิบเอ็ดอ่ะ สีมันจะจืดเลย มันจะแบบ contrast เยอะมาก
อืม
ใช่ผมจำได้รุ่นเนี้ยมันจะสีซีดพอไปเทียบกับ
ให้ไปแต่งเอง
สิบเอ็ด ที Pro อ่ะ
อ่า
อืม
สีโอ้โหแบบสวยเลยเพราะว่ามันมันใช้
ครับ Dimensity
ใช่ Dimensity ไอตัว สิบเอ็ด ที Pro มันจะเป็น Snap
อ่า
อ่า
ซึ่งตอนเราแกะกล่องอ่ะเดี๋ยวเอาลิงก์ขึ้นมา
อ่า
คุณไปดูได้เลยผมถ่ายเทียบให้ดูเห็นเลยว่าสีมันจะซีดกว่าแต่
อ่า
detail อะไรมันดีนะแต่มันจะแบบสีมันซีดอ่ะ
อ่า จริงแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะ ใน rate ราคานี้ แล้วก็เป็นแบรนด์มี่เหมือนกัน ก็คือ
ครับ
มี สิบเอ็ด
มีสิบเอ็ด อันนี้แถมให้
ใช่
แถมให้นะครับ ตัวมีสิบเอ็ดเนี่ย สเปคจะคล้ายๆกับมีสิบเอ็ด ทีแต่ว่า
ครับ
position แบรนด์เนี่ยจะสูงกว่า
ใช่
ก็คือ
มีสิบเอ็ด จะเป็นแบบตัวท็อปไปเลยแล้วก็ได้กล้องเนี่ยคล้ายๆกันก็คือได้กล้อง
ท็อป
หนึ่งร้อยแปด ล้านเหมือนกัน แต่ว่ามีสิบเอ็ด
อืม
เนี่ย มันเป็นตัวท็อปต้นปีที่ลดราคาลงมาดังนั้นพวกคุณภาพฮาร์ดแวร์มันดีกว่า
ครับ
หนึ่งร้อยแปด
ใช่
ล้านเนี่ยของมีสิบเอ็ด ที กับมีสิบเอ็ด เนี่ยตัวมีสิบเอ็ด ดีกว่า
ครับ
การถ่ายวิดีโอเนี่ยตัวมีสิบเอ็ด ถ่ายได้ยัน แปด เค
อืม
ใช่
ถ่าย โฟร์ เค หกสิบ ก็ได้ auto focus ก็ดีกว่า
อืม ลูกเล่นเยอะ
ลูกเล่นก็เยอะกว่านะครับ นี่เป็นความแตกต่าง แต่ว่า Mi สิบเอ็ด เนี่ยมันหาซื้อยากแล้ว ตอนนี้ของมันค่อนข้างน้อย
ใช่
ยากแต่แต่เรื่องปัญหาบั๊กก็ไม่รู้นะมันมีอะไร
นะครับซี พียูก็แรงกว่าด้วย ผมว่ายังมีอยู่นะ ในกลุ่มเองก็ยังยังบ่นๆกันอยู่
แต่กล้องคือมันสุดเนาะราคาเนี้ยมันสุดมากเลยนะ
อืมต้องไปลองดู ต้องไปลองดู ตัวถัดไปครับพี่
Oppo Reno หก Z ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หมื่นสอง แมน
ตอนนี้ก็จะได้กล้องหลังอยู่ที่
หกสิบสี่ล้าน
หกสิบสี่ล้าน เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ Ultra Wide แปด ล้าน เอฟ สองจุดสอง แล้วก็ Macro สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่
อืม
ถ่ายวิดีโอได้สี่เค
โอเค
โอเค
สามสิบแต่ Ultra Wide ก็ได้แค่ว่าดีป่ะ
ใช่ครับ
อืม
Oppo Reno หก Z เนี่ย เท่าที่ผมเล่นกับพี่นิวมาเนาะ จริงแล้วกล้องมันคล้ายๆกับ Oppo Reno หก
ใช่ครับ
คือสเปคกล้องเนี่ย ถ้ากางมาเทียบเนี่ย เหมือนกันเลย
อืม
นะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง เลนส์หลัก เลนส์ ultra wide เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่มันได้มาคือราคามันถูกกว่า
อ่า
ถูกกว่า
คือวันนี้ที่เราพูดคุยกันคือเรื่องของกล้องถูกปะ
อืม
ครับ
เพราะนั้นกล้องเนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก
อืม
เราจะไม่ดูสเปคอื่นไง
ใช่
เพราะว่าถ้าคุณเน้นกล้องจริงคุณก็ยอมซื้อที่มันถูกกว่า แล้วประมวลผลไม่ได้เร็วเท่าตัวตัวที่มันแพงกว่าก็ยอมเพราะเรา
อืม
อืม
เน้นกล้อง
สำหรับพี่นิวเป็นไงบ้างพี่ภาพนิ่งซัมสไตล์ Oppo ไหมหรือว่ายังไง
ตามสไตล์ Oppo เลยครับเน้นเน้นถ่ายคนเป็นหลักใช่
เป็นยังไงบ้างพี่ เออ Oppo กับ vivo เนี่ยจะต่างกัน คือทั้งคู่เนี่ยถ่ายคนเหมือนกันใช่ปะแต่
อืม
vivo เนี่ยถ่ายมาแล้วมันจะหวาน
อ่า
Oppo เนี่ยถ่ายมาแล้วจะคมจะสดใส
เค็มปะ
อ่า
ก็ก็ได้อยู่ เอ้า
เออ
อะไรวะ ก็ลองดูในวิดีโอรีวิวจะเห็นเลยว่าเวลาเราถ่ายคนของ Oppo เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Sony อ่ะ
อ่า
มันจะคม มันจะใส มันจะ bokeh ปรับแต่งขี้เกลืออะไรไม่รู้ ปรับได้เยอะ ถ้าเป็นเรื่องของ bokeh นะเขาจะเก่ง
ความเห็นขี้เกลืออะ bokeh คืออะไรอธิบายให้คุณผู้ชม
ไหน
เพราะว่าคนที่ซื้อแบบเนี้ยเขาบางทีเขาไม่มีความรู้
พี่นิว อืม
Bokeh ก็คือเอฟเฟกต์ที่เอาไว้ละลายหลังแล้วมันจะเป็นดวงไฟกลมๆ
อยู่ข้างหลัง
อืม
ดวงใหญ่ๆ
ไฟเป็นดาว เป็นเครื่องบิน
อ่า ใช่ครับ
เอ้ามีด้วยเหรอ
อะไรเงี้ย
ไม่ใช่
อ่า
อ่ะ รุ่นถัดไปครับพี่นิว
iPhone เอส อี สองพันยี่สิบทำไม iPhone ติด
เอส อีสองพันยี่สิบครับ ก็มันมีราคาเดียวตัวนี้ตัวเดียว
คือเราพยายามหาทุกแบรนด์มา ถ้าเกิดคุณจะเล่น
ใช่
iOS มันก็มีแค่รุ่นเนี้ย
ใช่
มือหนึ่งนะย้ำว่ามือหนึ่งนะ
มือหนึ่งนะมือหนึ่ง
อืม
เป็นไงบ้างพี่
ก็กล้องธรรมดาครับหน้าตัวหลังตัว
เอ้า
ก็คือใช้ง่ายๆ ไม่ต้องสลับเพี้ยอะไรให้ยาก
ใช่ เน้น snap เร็วๆสำหรับคนสไตล์แบบไลฟ์สไตล์ง่ายๆไม่ต้องมีโหมดอะไรยุ่งยากเยอะ
เออ อ่ะ
กดถ่ายอัพ IG Story ชัดแจ๋ว
ใช่
ผมว่า ผมว่าโจทย์มันอยู่แค่ว่าแบบต้องการใช้งานวิดีโอกล้องหลัง
จริง
อ่า
ต้องการพกพาง่าย
ใช่
ต้องการ iPhone ถ้า
ใช่
โอเค
คุณต้องการสามอย่างเนี้ย ไอเนี้ยคือตัวเดียวที่มีให้
ใช่
เพราะว่า iPhone ตัวอื่นแม่ง สองหมื่น กันหมด ตัวเนี้ย หมื่นห้าพัน
คือผมจะพูดให้ฟังว่าต่อให้มันเป็น สิบสอง ล้าน แล้วต่อให้มันเป็นเลนส์เดียว แต่มันเป็นเลนส์ที่มีประสิทธิภาพสูง
นี่ไง
เย็ดที่
คือต่อให้ทั้งหมดเนี่ยครับคุณถ่ายมาแล้วคุณเอามาวางวางกัน จบหลังกล้องอ่ะมันอาจจะสู้เขาไม่ได้เว้ย
ครับ
Samsung อาจจะดีกว่า Oppo Realme Vivo อาจจะดีกว่า แต่เมื่อไหร่ที่แม่งเข้าแกลเลอรี่อ่ะแล้วกดอัตโนมัติอ่ะปึ้ง
อ่า เออมาเลย
ไอ้เหี้ยมาเลยแบบแบบมาเลย คุณจะเห็นว่า Instagrammer หลายๆคนที่ยอดติดตาม follow เขาเป็นล้านหรือเป็น ห้าแสน หกแสนอ่ะ
อ่า
ครับ
คุณเชื่อไหมว่าแม่งใช้กล้อง iPhone ถ่ายหมด สิ่งหนึ่งที่คุณหาจากแบรนด์อื่นไม่ได้เลยคือ taste ของรูปภาพเว้ย iPhone มันให้สิ่งนั้นได้ คือ test รูปภาพเนี่ย มันไม่มีอะไรให้เหมือน iPhone จริง
ใช่
คือโอเคละมันอาจจะเก่าไปแล้วสองปีก็จริงหรืออะไรเงี้ยแต่คือมันมันมันคือ
ครับ
ๆมันเปล่าเราไม่มีละอันอื่นแล้ว
iPhone แต่ว่าข้อเสียของมันคือ
แบตหมดเร็ว
แบตมันน้อยแล้วก็จอมันเล็กดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาไปใช้งานด้านนี้จริงๆเนี่ยเอาตัวอื่นดีกว่า
อ่า ครับ อืม
อย่างเช่น Samsung ที่พี่แพมพูดถึงคือ เอส ยี่สิบ เอฟ อี
ถูกต้องครับ ตบมือให้ซัมซุงแล้วก็เข้าด้วยนะฮะ
เอา
กล้องก็นั่นแหละฮะ
เท่าไหร่พี่
สิบสองล้าน สิบสองล้าน
ไม่ได้หาซื้อได้อยู่เหรอเก่า
แต่หาซื้อได้
ซื้อได้โอ้โหเขาขายกันกระจุยกระจาย
อ๋อเหรอ
ไม่เขาเหลือสต็อกค้างเยอะเอ้า
อ๋อ
เออว่ะ แก้เรื่องปัญหาจอทัชจออะไรเรียบร้อย
ไม่เขาเจอกันทุกวันพี่บ่นกันในกลุ่มเพียบเลย
ช่างเออ
<laughs> มันลดเหลือเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ประมาณหมื่นห้า
อืม
อย่าเรียกว่ารถพี่เรียกว่าก็แจกกันเท่าไหร่ดีกว่า
หมื่นห้า
อ๋อขายขายไม่ได้ต้องลด
เออของงั้นนะพี่
เขาเขาผลิตมาเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะเด่นยังไงพี่
ก็ก็กล้องดีแต่แต่ตัวท็อปเลย
อ่า
อ่า
กันน้ำกันฝุ่น
ครับ
อ่า
เอาไปถ่ายแบบเมียวิ่งเอ้ยเมียอยากแบบถ่ายรูปแบบอยากถ่ายรูปแบบ alert กลางสายฝนเนี่ยคุณก็ถ่าย
เอาเป็นว่า
ได้
single take
อ่า single take ก็มีคือโหมดกล้องเขาก็จัดเต็ม
อ่า ครับ
พวกแกลเลอรี่แกลเลอรี่ก็เหมือนรุ่นใหญ่ เดี๋ยวนี้เขาอัพ
ใช่
One ยู ไอ มาเขาก็ก๊อปฟิลเตอร์ได้ อยากได้ฟิลเตอร์ไหนก็ก๊อปได้
อืม
ultra wide ก็ดีที่สุดใน rate ราคาละ
วิดีโอก็ดีด้วย
วิดีโอก็ดี โฟร์ เค
น้องๆตัวท็อปอ่ะ
หน้าหลังเออน้องน้องๆเลยแหละ
อืม
โฟร์ เค หน้าหลังก็ดีครับกล้องหน้าก็
ออกมานานแล้วเออ
โฟร์ เค
ครับ
แล้วตัวสุดท้ายตัวที่สิบ
ครับผม
นั่นคือ OnePlus Nord ซีอี
OnePlus Nord ซีอีตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวเลยของ
ครับ
OnePlus ที่ยังขายอยู่
ครับ
จริงแล้วเนี่ย
อ่า
OnePlus Nord เนี่ยมันมีอยู่สองตัวคือ Nord ซี อี กับ Nord หนึ่ง Nord สอง
อ่า
Nord ซี อี Nord หนึ่ง Nord สอง ตัวไหนก็ได้กล้องดีหมด
ครับ
อืม
อ่ะใช้คำนี้ดีกว่า
แล้วก็กล้องหน้าแม่งพัฒนา
ครับ
ถ่าย โฟร์ เค ได้
คือกล้องหน้าตัวนี้ถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้
เอาเหรอ
ถ้าอยากจะถ่าย โฟร์ เค ได้ต้องไป Nord หนึ่ง
อันนั้นเออนั่นมัน Nord หนึ่งนี่หว่า
อ๋อ
ตัวนั้นได้เลนส์ Ultra Wide ด้วย แล้วก็ได้เลนส์สิบหกล้านด้วยนะตัวหนึ่ง
ใช่
อืม
ครับ
ผมจำได้เลย
ใช่ มันมี ultra wide
ใช่แต่ว่าตัวแต่ว่าตัวหลังเนี่ยไม่มี
ผมก็ซื้อมาพักหนึ่ง
อืม
ตัวหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหน้าสิบหกล้านแบบนี้แหละแต่ว่าจะถ่ายเป็น Full เอช ดี หกสิบ ได้
ครับ
ตอนที่เราได้มาเนี่ยเราด่ากันว่าทำไมให้ Full เอช ดี สามสิบ
อืม
ปล่อยรีวิวเสร็จปุ๊บ
อืม
Full เอช ดี หกสิบ อัพให้เลยแบบ engineer เขารอเราอยู่แล้วพี่เขารอแก้แค้นเรา
ครับ
คือผมรู้เลยว่าทำไมพอทำ Nord ซี อี มาแล้วไม่ให้ โฟร์ เค แบบมาเหมือนพวก Nord หนึ่งพวกเนี้ย คือเขารู้แหละว่าลูกค้าเขาเป็นประเภทไหน ผู้ชายเนาะส่วนมากก็ใช้ OnePlus เขาไม่ค่อยมาซีซีเรียสกล้องหน้าอะไรเงี้ยเยอะ
อืม แต่คือให้มาก็ดีกว่าปะวะ
ก็ดีก็แต่เขาไปพัฒนาอย่างอื่นไงเนี่ยกูแก้ให้
เออ เอาไปช่วยซะงั้น
ก็พัฒนา ROM ออกซิเจนอะไรพวกนี้
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์
เอ้ยจริงแล้ว OnePlus Nord ซี อี เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่วางขายในประเทศไทยนะ
อืม
OnePlus ตอนนี้แบบวางขายน้อยมาก
ใช่
ขายหมดไงขายหมด
OnePlus ไม่ไม่เอาเข้ามาไม่รู้เป็นอะไรแต่คือเท่าที่ได้ยินข่าวมาเขาบอกว่า
เอาเหรอ
ครับ
แบบเออของมันหายากจริงๆเพราะว่า
อืม
OnePlus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบค่อนข้าง high ใช่ป่ะเขาจะขายแต่พวก
ใช่
ท็อปท็อป
top top สามหมื่นอะไรเงี้ย
เออ
ช่วงวิกฤตที่ผ่านมาอย่างเช่นชิปขาดแคลนเนี่ยพี่เขาก็แบบเอาเข้ามา
อืม
ออโต้
ในประเทศไทยได้น้อยแค่ผลิตขายต่างประเทศก็ไม่ค่อยพออยู่แล้วประมาณนี้อันนี้ที่เรามาก็ประมาณสิบรุ่น
ครับ
ไปเลือกเอา
ก็ มีทุกแบรนด์นะที่เราหยิบมาแล้วก็พยายามคัดอันที่มันแบบเออหาซื้อง่าย
ใช่
กล้องมันดี
ครับ
คือ point หลักคือกล้องดีไว้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่วางขายในประเทศไทยจริงๆ
อืม ครับ
แล้วกล้องดีในนิยามหลายๆคนก็ไม่เหมือนกัน แนะนำว่าให้ไปดูรีวิวเต็มดีกว่า
ใช่
เพราะว่ากล้องดีบางคนอาจจะหมายถึงกล้องหน้าสวย
ครับ
อย่าง
อ่า
อืม
ผู้หญิงอะกล้องดีของเขาคือเฮ้ยกล้องหน้าสวย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายอย่างเรากล้องดีก็อาจจะเป็นกล้องหลังสวยก็ได้
ชัด
อ่า
อ่าหรือบางคนถ้าเป็นคนที่ทำงานวิดีโอกล้องดีในความหมายของเขาคือวิดีโอมันเทพ iPhone ก็จะดี
ครับ
Samsung ก็จะดี Oppo Vivo ก็จะไม่ดีไปเลย เห็นไหมดังนั้นตั้งโจทย์คุณก่อนว่ากล้องดีในความหมายของคุณเนี่ยคืออะไร
ใช่
แล้วก็ถ้าอยากจะดูรีวิวเต็มๆ
อืม
ทุกรุ่นที่เราหยิบมาเรารีวิวหมดแล้วเราเลยพูดได้ก็ไปลองหาดูได้ในช่อง GU ZAP นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานใส่ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกัน
ครับ
วันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูจบคลิปให้เลยขอบคุณครับ <laughs> หิวข้าว
สวัสดีครับ